สวัสดีคนวันอังคารค่ะ ดวงรายสัปดาห์ สิบถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ จงยึดมั่นในคุณงามความดีนะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ระมัดระวังนะ ความชั่วอาจจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เราเองอย่าหวั่นไหวในกิเลสตัณหาและสิ่งยั่วยุ คิดดี พูดดี ทำดีเข้าไว้จะส่งผลดีเห็นไหม อำนาจเงินแพ้อะ มัน เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อำนาจเงินน่ะ กับความดีอะ ต้องชั่งใจนะ เงินจะชนะหรือความดีจะชนะยับยั้งชั่งใจให้ดี เพราะว่ามันมีเรื่องอะไรพวกนี้เข้ามาอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ บางคนหมดไฟ บางคนสิ้นหวัง สิ่งที่หวังตั้งใจ บางทีได้รับข่าวดีละ สอบบรรจุได้และ แต่ยังไม่เรียกสักที ขึ้นทะเบียนขึ้นบัญชีนาน ประกาศผลแล้วแต่ยังไม่เรียกสักที เพราะฉะนั้นเนี่ย บางอย่างอาจจะล่าช้าไป บางอย่างอาจจะไม่ถูกต้องไม่ตรงใจสักทีเดียว แต่ก็ให้อดทนนะ อย่าเพิ่งหมดฝัน อย่าเพิ่งหมดไฟ พยายามเข้าไปแล้วก็รอด้วยใจที่สงบนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าคุณหมดไฟแบบนี้นะ บางทีมันเหนื่อย บางคนอยากจะนะ อยากใช้เงินยัดอะ อยากใช้เงินน่ะ อยากใช้ทางลัดน่ะ อ่ะ เอาเงินไป ขอเร็วหน่อยได้ไหม ไม่อยากรอ มันก็มีอยู่ แต่บางทีก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าสัญลักษณ์ของไพ่ตราชั่งยังไงก็อยากให้คำนึงถึงความถูกต้องและความยุติธรรม เรื่องการเงินอย่าโลภ การเงินอย่าโลภ โลภมากลาภหาย มีเรื่องให้เสียเงินโดยใช่เหตุต้องระมัดระวังโชคลาภ โชคลาภมากับหวยใต้ดินนะ แล้วโชคลาภมากับเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตาย ประเด็นสำคัญช่วงเนี้ย คุณมีเกณฑ์ได้มรดกนะ คุณมีเกณฑ์ได้มรดกนะ แต่อาจจะเป็นมรดกเลือด เช่น พี่น้องทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน มีคนตายในบ้าน สูญเสีย แล้วแบ่งมรดกกันไม่ลงตัวเสียบุคคลอันเป็นที่รักไม่พอ พี่น้องยังมาต้องฟ้องร้องกันเรื่องมรดก อันนี้ต้องระมัดระวัง แล้วช่วงนี้อาจจะได้ไปร่วมกับงานขาวดำ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะหนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้ แต่ก็จะมีเรื่องของมรดกเข้ามาเกี่ยวข้อง และอาจจะได้โชคได้ลาภจากความเป็นความตายนะ ใครนัดชำระชำระหนี้ต่างๆ อาจจะเลื่อนออกไปช้าออกไปอีกนะ แล้วก็ทำอะไรระวังเล่ห์เหลี่ยมคนนิดนึงก็แล้วกัน เพราะว่า เหมือนจะเจอคนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้วันอังคารดูดีๆ ความรักคนมีคู่บางครั้งก็อาจจะต้องหยุดนิ่งเพื่อดูสถานการณ์ก่อน ไม่ว่ารักระยะใกล้หรือรักระยะไกล มีโอกาสจะเลิกนะ บางคนมัน มันยับยั้งชั่งใจไม่ได้อะ ยั่วยุกิเลสตัณหาราคะต่างๆ ทำให้เกิดการนอกใจกันเกิดขึ้น หรือบางคู่รอมานานแล้ว ไม่ได้แต่งงานสักที ไม่มีความชัดเจนสักที ไม่มีอนาคตสักที อาจจะอยากตัดสินใจเลิกกรณีคนที่โสด คนโสดเหมือนอยากอยู่คนเดียว หมดไฟ หมดพลังงาน ยังไม่อยากมีใคร อยู่คนเดียวสบายใจกว่า ช่วงนี้นะ ระมัดระวังเรื่องของความร้อน เรื่องของกระแสไฟฟ้า บางคนมีปัญหาร้อนใน บางทีในช่องปงช่องปากช่วงนี้ก็อ่ะน้ำร้อนลวกนะ กินของร้อนก็ต้องระมัดระวังด้วย โดยรวมไม่มีอะไรฝนตกฟ้าร้องระวังฟ้าผ่าด้วยนิดนึงช่วงนี้พายุฝนฟ้าคะนอง ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวง เลขมงคลคือเลขสาม เลขสี่ และเลขเก้า ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ